ตื่นที่เช้า งานดีวันนี้ครับ ว้าว เฟิบตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับ เบรกคลัตช์ลูกหมากช่วงล่างแค่นั้นแหละ ก็แค่ช่างปะยางครับ โอ้ ดอกคูณสวยงาม เลยต้นคูณไป5 เมตรเป็นเขตเทศบาลครับอันนี้นอกเมืองตรงนี้ เนี่ย สังเกตได้ต้นไม้ครับ เขตเทศบาลตัดสั้นนอกเมืองตัดยาว นี่นะ แค่5 เมตรไม่ยอมตัดให้เรียบร้อย10 เมตรเองเนี่ยครับโอ้แปลกประหลาดคนไทย ว้าว อากาศเช้าๆดีมากครับ